สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับส้มอีกแล้วนะคะ กับบล็อก Beauty by Ranjina นะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากมีของเล่นใหม่นะคะ ที่ทาง LE'SASHA ส่งมาให้เล่นนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นี่เอง เลอซาช่า Spiral นะคะ เห็นลักษณะตอนแรกนึกถึงอะไรรู้ปะไม้คทาของเฮอร์ไมโอนี่อ่ะ ปิ้ง จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครที่ชอบดูพวก กูรูทางต่างประเทศนะคะ เขา review มันจะมี ลักษณะแกนม้วนผมแบบนี้ออกมาหลายยี่ห้อเลยนะคะ ก็โชคดีที่ LE'SASHA ออกมาแล้วนะ เกือบซื้อแล้วจริงๆอะนะ ก็ ถามว่าตัวนี้เนี่ยมัน มันทำลอนได้แบบไหนนะคะ ก็ ถ้าดูจากรูปนะคะ มันก็จะมีในลอนที่สามารถที่จะเป็นแบบลอนเกลียวโปเต้ขนาดใหญ่หรือเล็กก็ได้แบบลอนแบบแน่นๆชิดๆกันก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้แบบไปรีดตรงในตัวนี้ไม่ได้นะ ก็ มาดูลักษณะของของเจ้าเครื่องนี้กันดีกว่านะคะ ก็ทั่วๆไปเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนใหญ่ของ LE'SASHA เองเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของทัวมาลีนใช่ไหมคะ ตัวนี้ดีกว่าทัวมาลีนทั่วไปเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาเคลือบนาโนทัวมาลีนนะคะ ซึ่งเป็นอนูที่เล็กมากแล้วก็ ทัวมาลีนเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของป้องกันผมแห้งเสียนะคะ แล้วก็ลดการ เขาเรียกอะไรอะลดการชี้ฟูของเส้นผมนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วยยังช่วยให้ผมยังชุ่มชื่นอยู่ประมาณนั้นนะคะ อ๋อแล้วก็ ในส่วนของนาโนทัวมาลีนเนี่ยค่ะจะช่วยทำให้ ยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องได้นานขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องกันแล้วกันนะคะ วิธีการเปิดเครื่องก็กดปุ่มตรงนี้ค่ะ นี่เรากดค้างไว้ป๊าบมันก็จะขึ้นไฟที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ เครื่องนี้เนี่ยอุณหภูมิมันจะเริ่มที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ และเราสามารถปรับ เนี่ยจะมีเครื่องหมายบวกลบนะคะ ก็เพิ่มก็กดเครื่องหมายบวก เพิ่มได้สูงสุดที่สองร้อยนะคะ ซึ่งสองร้อยเนี่ยก็ถือว่าร้อนมากละ แนะนำนะคะ คนที่ผมค่อนข้างแบบไม่ค่อยได้รับการบำรุงหรือว่าแห้งเสียอยู่แล้วเนี่ย ให้ใช้ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบก็พอ ไม่ต้องถึงสองร้อยนะคะ มันจะแรงเกินไป แล้วก็อย่าลืมใช้พวกผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมก่อนใช้เครื่องแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ป้องกันผมแห้งเสียด้วยนะคะ เครื่องตัวนี้เนี่ยโอ้ยร้อนละ เพิ่งเสียบปลั๊กแป๊บเดียว <laughs> ร้อนเร็วมาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ทำผมให้ดูกันก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยจะต้องบอกว่าส้มได้เครื่องนี้มานะคะ ก็มาตัวเครื่องอย่างเดียว ไม่มีกล่องไม่มีอุปกรณ์ข้างใน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการใช้แกนแบบนี้เขาจะต้องมีถุงมือมาให้ด้วย เป็นถุงมือกันความร้อนนะคะ แต่เราไม่มีเราก็เลยไปหาถุงมือ ที่เราใช้กันหนาวทั่วๆไปนี่แหละ เราจะเอามากันร้อนวันนี้นะ ก็เดี๋ยวจะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมว่าทำผมทุกครั้งต้องแบ่งผมก่อนนะคะ ยิ่งคนแบบสไลด์ผมมาอย่างเงี้ยควรจะ แบ่งผมเป็นชั้นๆจะได้ง่ายต่อการทำด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ อย่างที่ส้มบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือไม่ว่าจะทำผมไดรีดหรือม้วนด้วยอุปกรณ์ทำผมนะคะ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยบำรุงเส้นผมด้วยนะคะ อย่างวันนี้ส้มก็จะใช้ตัวนี้ที่ส้มใช้อยู่แบบสักพักหนึ่งแล้วก็ชอบมากของชินะคะ เป็น สี่สิบสี่ Iron Guard นั่นเอง ก็ฉีดในบริเวณช่วงปลายผมที่เราจะทำการม้วนนะคะ แล้วก็ลูบลูบลูบให้มันซึมเข้าเส้นผมค่ะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ส้มจะเริ่มใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็พอนะคะ ไม่ต้องให้มันแรงมาก เพราะว่าแค่นี้ก็ถือว่าร้อนมากแล้วแหละ ระวังอย่างหนึ่งห้ามไปแตะเด็ดขาด ไม่งั้นมืออาจจะไหม้ได้พองได้นะคะ อ่า แล้วก็ก่อนใช้เครื่องตัวนี้ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ บางคนอาจจะแบบเซียนมาก เอ่อ ใช้โดยที่ไม่ ไม่ต้องใส่ถุงมือแก้ แต่ว่า เรายังไม่เซียนขนาดนั้น <laughs> แล้วเราก็กลัวมือไหม้มือพอง แล้วก็ต้องใส่ถุงมืออย่างนี้ก่อนนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มทำผมกันละกัน เดี๋ยวส้มจะสอนทางด้านนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู สองลอนก่อนละกันนะคะ อย่างที่ส้มบอกสามารถที่ทำเป็นลอนที่แบบแน่นๆก็ได้นะคะ ก็วิธีการใช้โค้งมาอย่างนี้ค่ะ วึบ แล้วก็เฉียงลง สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็มือด้านนึงแล้วก็จับผมมาประมาณนึง แล้วก็รีดให้มันแบนแบบนี้นะคะ อ่ะ โอเค แล้วเราก็ แนบผมเข้าไป ปั๊บ แล้วก็ทำการม้วนเข้า นะคะ ให้มันแน่นเลย แล้วก็ดึงเอาไว้นะคะ ให้มันแน่นๆนิดนึง หลอนออกมาก็จะแน่นด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีค่ะ อ่ะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เสร็จละ แล้วเราก็ ดึงขึ้นมา แล้วก็ปล่อยผมปั๊บ นี่ เห็นไหมคะว่าลอนมันจะแบบแน่นมากเลยอะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยพอดีว่าแบบ จับผมไว้ไม่หมดนะคะ มันก็จะเลยเหลือตรงปลายไปนิดหน่อย เนี่ยก็จะเป็นอีกลอนหนึ่งที่แบบแน่นมากๆนะคะ แต่เราสามารถใช้มือสางให้มันคลายได้ นะ เนี่ยมันก็จะเริ่มคลายออก นะก็จะเป็นลอน เกลียวแบบนี้แน่นๆเลย แล้วก็อีกแบบนึงนะคะ เดี๋ยวมาทำอีกแบบนึงให้ดูละกัน อีกแบบนึงก็จะเป็นแบบที่แบบเอ่อ มันจะคล้ายๆพวก Beach Wave อะค่ะ ก็คือแบบเป็นเกลียวคลื่นแบบเป็นคลื่นตัว S อะไรอย่างเงี้ย วิธีการก็เช่นเดียวกันเลย ก็โค้งอย่างนี้มานะคะ แล้วก็ หน้าผมม้วนเข้ากับแกนนะคะ ทีนี้เราไม่ต้องจับเขาแน่นมากค่ะ จับเบาๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องให้มันติด เนี่ย ให้มันไม่ต้องให้มันติดกันหมดก็ได้ ก็ เหลือที่นิดนึง ปั๊บ เนี่ย ทิ้งไว้แป๊บเดียวมันก็ ร่วงลงมาเป็นอย่างนี้ละ นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ลอนสองลอนที่ ค่อนข้างแตกต่างกัน ตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นลอนแน่นมากนะคะ แน่นจริงๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลอนคลายๆ เป็นคลื่นตัว S ละกัน ก็เดี๋ยววันนี้จะสอนเป็นคลื่นแบบนี้ดีกว่านะคะ จะได้แบบ เอ่อ เข้ากับอากาศบ้านเรานิดนึงนะ ผมเป็นเกลียวขึ้น จะได้แบบดูสบายๆเนาะ อันนี้มันจะแน่นเกินไปอ่ะ คือส้มไม่ค่อยชอบลอนแบบนี้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวทำแบบนี้นะกันนะคะ ทั้งหัวเลยค่ะ
어쩌다 이렇게 너를 만났을까? 무슨 인연인지. 널 보면 볼수록 가슴이 뛰는 게 이상해져. 사랑일까? 네가 너무 좋아져. 뚜루루루루. 그대는 이런 내 맘을 알고 있을까?
날씨가 좋으면 너의 손을 잡고 거리를 걷고 싶어.
เอาละค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ทรงผมอีกทรงนึงนะคะ เมื่อกี้เป็นสาวผมตรงนี้เป็นสาวผมหยิกเหมือนผมแบบไปดัดมาเลยอะค่ะ ก็ได้เป็นลอนคล้ายๆแบบ ลอนคลื่นตัว S ที่ส้มเคยใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งทำให้ดูนะคะ อันนี้ก็ทำได้คล้ายๆกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ลอนออกมาค่อนข้างสวยดีนะ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกลอน แบบไหนก็ได้ จะให้มัน เป็นเกลียวมากกว่านี้ก็ได้ อยู่ตอนที่เรา ม้วนผมเข้ากับแกนนะคะ ถ้าเราดึงผมเนี่ย ม้วนเข้าไปแล้วดึงผมแน่นๆเนี่ยลอนก็จะออกมาแน่นนะคะ ถ้าเราปล่อยคลายๆหน่อยมันก็จะแบบได้ลอนที่คลายมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าลอนประมาณนี้ก็โอเคแล้วล่ะ เอ่อ ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่ชอบนะคะ น่ารักดี ก็ดูแบบเป็นสาวเกาหลีนะคะ ยังไงก็ฝากทรงผมทรงนี้เอาไว้ได้ลองทำดูแล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับตัวแกน Spiral นี้นะคะ จะมีวางขายในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ในกล่องก็จะมีถุงมือมาให้ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ของส้มนะ <laughs> ก็ ถือว่าเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่สามารถทำลอนได้แตกต่างจาก อุปกรณ์ทำผมของเลอซาช่า ทั่วๆไปเลยนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ลองมีแล้วก็ได้ลองเล่นดูรับรองว่าตัวนี้เนี่ยใช้ง่ายนะคะ ง่ายกว่ารุ่นอื่นๆเลยละกันที่แบบหลายๆคนชอบบอกว่าแบบทำไมเลอซาช่าใช้ยากจังทำไม่เป็นซื้อมาก็ยังทำไม่ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยทำได้แน่นอนเพราะไม่มีอะไรยากเลยแค่ม้วนผมเข้ากับแกนทีนี้จบละก็ได้ลอนสวยๆไปลองทำดูที่บ้านนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอฝากด้วยละกัน แล้วก็ถ้ายังไงส้มเล่นเครื่องตัวนี้มากขึ้นแล้วจะลองทำผมทรงอื่นให้ดูได้ดูกันละกันนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยสามารถเข้าทักทายกันที่ Facebook ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
어쩌다 이렇게 너를 만났을까? 무슨 인연인지 널 보면 볼수록 가슴이 뛰는 게 이상해져. 사랑일까? 네가 너무 좋아져. 뚜루루루루 그대는 이런 내 맘을 알고.